เออฮ่า โอ้ มันมันครับพี่ลีพี่น้อง นี่ครับ นี่ ครับสวัสดีครับพี่น้องบางพะโอนที่เคารพรักทุกท่านนะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ มายามเบ็ดครับ มาใส่เบ็ดลามเด้อครับมื้อนี้เบ็ดใส่เบ็ดลามอยู่กุดครับ มาลามไว้ตามอุ้มไม้นี่ครับเนี่ย ประมาณ สิบลังนี่แหละครับ ครับเบ็ดบ่มีคันเด้อครับพี่น้องเบ็ดลามเป็นเบ็ดบ่มีคันครับ ก็มาใส่ทิ่มไว้ลองเบิ่งเหยื่อลิ้นหมาครับ คันถือมาสิถึกตัวใหญ่ล่ะพี่น้อง เหยื่อลิ้นหมาครับก็ถือก็รุ่นเกือบเป็นโลพุ่นละครับพี่น้อง ใส่ไว้หาเหยื่อบ่ได้หลายพี่น้องหายากเหยื่อลิ้นหมาครับ มาเบิ่งมาครับสิได้พอโตบ่สิมานบ่ครับ อู้คือปลาคอใหญ่พี่น้องคือคอใหญ่ นี่เลยพี่น้องเกี่ยวอยู่ อู้ เฮ็ดจังได๋น้อเนาะครับพี่น้อง สิตักได้บ่พี่น้องเอ้ยมันเกี่ยวใหม่อยู่นี่ครับ ลองเบิ่งก่อน อ้าวสิวิ่งไปตักครับพี่น้อง ลองลองเบิ่งครับมันนี่ อู้มันเกี่ยวมาทางนอกนี่แหละ ครับ เห็นแต่หัวนี่ ครับพี่น้อง ยังได้ตักได้แต่หัวแต่ยังเอาไปครับ ตัวใหญ่บกเขาบกเขาอีหลีครับพี่น้อง พวกตัวใหญ่ครับพี่น้อง อือ นี่นะพี่น้องพี่น้องโอ้ตัวใหญ่พี่น้อง เป็นไรโน่นเดี๋ยวเดี๋ยว ครับ แก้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 เสือกก่อน โอ้ ตักได้อยู่ครับแต่มันติดมันเกี่ยวใหม่อยู่ โอ้ครับพี่น้อง อืม นั่น ปลาดุด้งครับพี่น้อง อือตัวใหญ่เลยพี่น้อง โอ้ มันหันใจที่บ่ได้ครับ นี่ ครับ โอ้ยกิโลกว่าเลยเกือบจะสองโลวะนี่พี่น้อง ตัวใหญ่ครับ มันเหงาแล้วพี่น้อง เฮ้ย มัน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 ครับ นี่ เออฮ่า โอ้ มันมันครับพี่ลีพี่น้อง นี่ครับ นี่ เออ มันคักมันแน่ไปเลยพี่น้อง นี่พี่น้อง เออ หลังแรกครับ นี่ครับเหยื่อลิ้นมากันได้กินก็กินตัวใหญ่จังซี่ล่ะพี่น้อง อืม ต้องใส่สวิงไว้นี่แหละครับ โอ้ยได้ไปต้มแล้วพี่น้อง ต้มแล้วได้ต้มแล้ว โอ้พี่น้องหลังแรกเลยครับ มันเลยครับ ก่อนครับ ไป ไปเบิ่งหลังต่อไปครับ โอ้ เจียวเจียวพี่น้องเจียว โอ้ดีใจพี่น้อง ก็ได้ปลาใหญ่ครับ อ่า ลุ้นเบิ่งต่อไปอีกครับ เบิ่งอุ้มทางพี่กันครับโอ้ ตื่นเต้นครับย่านบ่ได้ปะนั่นครับ ย่านมันดิ้นมันหลุดครับมันขาดปากครับ มาเบิ่งหลังนี้อีก หลังนี้จังไหน เสือกเข่งบ่ อันเสือกเข่งอ่ะ ก็คืออยู่เด้อครับนะ แม่นเข่งอยู่บ่ มันบ่เข่ง เสือกคือจะเข่งเข่งเอา จังไหนพี่น้อง โอ้บ่เข่งดอกครับ กิโลเบิดเหยื่อครับหล่อนเหยื่อ อืม อันนี้แสดงว่ากินบ่ติดแล้วครับหมานตัวเดียวครับบ่ถึกอีกเลย ครับหลังแรกครับหมานเลยครับ เออดีใจหลายพี่น้องครับคุ้มค่าแล้วครับพี่น้องเบ็ดสิบหลังนี่ก็ได้ปลาค่อใหญ่นี่ก็คุ้มแล้วครับ นี่ เฮ้ยมันจะเกือบสองโลไปแล้วพี่น้อง นี่ สองโลแล้ว พี่น้อง เฮ้ยสองโลละพี่น้อง เกือบเสือกเกือบขาดครับพี่น้อง นี่แหละทำนี่แหละพี่น้องได้ตัวเดียวพี่กับตัวใหญ่ครับ ประมาณสองโลเลยครับได้เยอะครับ ได้สองโลประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ก็มานอยู่ดีใจหลายครับได้ตัวหนึ่งกับตัวใหญ่ทำนี่กับบ่ว่าอย่างดอกครับพี่น้อง คือว่าได้ครับไปต้มหม้อนึ่งเลยนะครับพี่น้อง ดูดู อืมตัวใหญ่เลย
กินบ่กิน
มาเมื่อ
ต้ม ยังคนมีแขก
ตัวใหญ่เลยอ้วนกัน
พอดีได้หาที่ อุ้ย
หมวเต้า นี่แขกกินซีเต
อู้ไอ้ไอ้
้
ไอ้นั่นแหมไอ้โจมันได้ง่ายกว่านี้ดิอีกี้มันย่างไหมเอออ้วนกับปลาซี่
เออนี่ครับ ปลาเผาเขาเนาะ
เออ
เออเห็นปลาเผา
อร่อยอร่อยอร่อย
เออปลาเผา
เออ
กินสลัด